สวัสดีเจ้า พบกับรายการแก้วดา ปาแอ่วเจ้า
รายการที่จะพาทุกท่านไปตะลอนทัวร์ทั่วจังหวัดพะเยาเจ้า
สามารถติดตามหมู่เฮาได้ตี้เฟซบุ๊ก ยูทูบ ทีวีชุมชนเจ้า ใค่พิมพ์คำว่าแก้วดา ปาแอ่ว ก็จะปะกับหมู่เฮาละเจ้า
เจ้า วันนี้เฮาจะมาอะหยังกั๋นเจ้า น้องแก้วเจ้า
เปิ้นมีคนแนะนำว่าเนี่ย หื้อแก้วดาเนี่ยมาแอ่วในวันเด็ก แต่เป๋นบ้านของน้องหยังก่อ
น้องทีม
น้องทีม แต่ว่าต๋อนเนี้ยเฮาอยู่บ้านแม่ใสกั๋นแล้ว แต่เฮายังเลาะหาบ้านน้องทีมบ่ปะเตื้อ
เจ้า บ้านนี้เปิ้นเป๋นศูนย์เด็กออทิสติกเนาะเจ้าเนาะ
อ๋อ เป๋นศูนย์เลย
เจ้า วันนี้เปิ้นก็จะหื้อโอกาสกับเด็กออทิสติกกั๋นได้มีวันเด็ก เจ้า
วันนี้แก้วดาเฮาจะปาไปแอ่วตี้ศูนย์ออทิสติกเจ้า เฮาไปเลาะหาบ้านน้องทีมกั๋นดีกว่าเจ้า
น้องแก้ว หันรถนักๆ หั้นละแต๊
อ๋อ นี่เหรอ โอ้ย นี่ใจ๋ก่อ โอ้ แต่เปิ้นมีรถนัก
แม่นแล้ว เดี๋ยวเฮาลองไปถามเปิ้นผ่อว่าเปิ้นจะแม่นบ้านน้องทีมก่อ เฮาลองเข้าไปถาม
บ้าน อ๋อ นี่เปิ้นจัดนี่กะ อ๋อ นี่บ้านน้องทีมแหละ
เอ้า หันป้าย เหมือนหันป้ายละ โอ้ย นี่ นั่น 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 ได้ยินเสียงแล้ว น้องแก้ว นั่น
ได้ยินเสียงแล้ว
นี่เหรอ ชมรมผู้ปกครองเด็กออทิสติกจังหวัดพะเยา
แสดงว่าเฮามาถูกตี้แล้วเจ้า นี่คือบ้านของ
น้องทีม
น้องทีม นี่คือศูนย์เด็กออทิสติกเลยเจ้า
เจ้า เดี๋ยวเฮาเข้าไปผ่อตางในว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงละ เสียงประกาศ
เจ้า ไปเลยเจ้า อ้าว ปี้ต๋อย สวัสดีเจ้า
เจ้า ตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่ต่อยนะเจ้า ซึ่งพี่ต่อยเป็นตำแหน่งไงเจ้า
เจ้า พี่ต่อยเป็นตำแหน่งประธานชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดพะเยานะเจ้า
เจ้า
เจ้าพี่ต่อยเจ้าวัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้เป็นจะได้ของเจ้า
ก็เริ่มจากแต่ก่อนเนาะลูกตัวเก่าก็อยากไปงานวันเด็กเหมือนเด็กปกติทั่วไป
เจ้า
แต่ว่าไปแล้วบ่สามารถจะร่วมกิจกรรมหยังกับเด็กปกติได้อย่างไปแข่งนั่นแข่งนี่ประกวดร้องเพลงก็บ่มันจะได้อะส่วนมากเขาบกพร่องในเรื่องของการสื่อสารเนาะ
เจ้า เจ้า
เจ้า
ร้องเพลงก็อาจจะบ่ได้เหมือนเปิ้นก็เวลาบ่ได้รางวัลหยังก็จะโมโหก็ใครได้นั่นใครได้นี่ แล้วก็ละอ่อนบางคนก็มีข้อจำกัดที่ว่าไปร่วมกิจกรรมบ่ได้
เจ้า
ก็เลยอยากจะจัดเองแล้ว
เจ้า
มาจัดที่นี่เลยเองเลย
ก็ เจ้าเพื่อเด็กพิเศษโดยเฉพาะวุ่นวายก็จั่งมันนี่
เจ้า
เจ้า
นะเนาะ
เจ้า
หันบรรยากาศที่อบอุ่นนะเจ้าเนาะมีคนมาร่วมงานโดย
เจ้า เจ้า
เจ้าเดี๋ยวเขาจะพอว่าในงานนี่เปิดมีกิจกรรมอย่างพ่อเจ้า
เจ้า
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 ก็คงจะกิจกรรมก็คงจะบ่เหมือนเด็กปกติทั่วไปเพราะว่าเราก็แข่งขันหยังกันก็บ่ได้แม้แต่ว่าจะเตะบอลแข่งกันก็ยังบ่ได้นะเพราะว่าน้องส่วนมากนี่ก็จะมีปัญหาในเรื่องการทรงตัวตัวเองกล้ามเนื้อมัดเล็ก
เจ้า เจ้าแม่นละ เจ้า
หลายๆอย่างโยนบอลเข้าห่วงอย่างนี้ก็บ่สามารถนะ
เจ้า
แต่ก็อาจจะเป็นบางคนอย่างน้องทีมอู้ได้นี่ก็จะทำได้ของน้องทีมเคยไป
อ๋อน้องเอ๊น้องทีม
เล่นเก้าอี้ดนตรีก็ไปอยู่เปิ้น <laughs> แบบอยากชนะอย่างเดียวเลยนะ
เจ้า
บ่ค่อยเข้าใจในเรื่องกฎกติกาของสังคมแต่งานวันเด็กก็ต้องเป็นกิจกรรมของเด็ก
เจ้า
แต่ว่าทุกๆปีน้องทีมจะไปแอวเนาะอย่างงะตีฮอนด้าโตโยต้าห้างเจริญพันธุ์หยังก็จะไปวุ่นวายของบางทีก็ไปให้อยู่บนเวทีของอย่างนี้นะแต่ปีนี้เนี่ย คือแม่เนี่ยอยากจะทำบุญตัวเองน้องทีมก็เข้าใจว่าวันเด็กจะได้ต้องมีพระมาสวดต้องทำบุญ
อ๋อ อ๋อ
คือเขาจะบ่เข้าใจในเรื่องของหมู่นี้เนาะว่าเอ๊ะงานวันเด็กก็ต้องมีกับเด็กๆกะ
เจ้า
ตะกี้จะบอกน้องแก้วน้องดาว่าไม่เอาวัยรุ่น
อ่าเจ้า
มีส่วนไหนเข้ามาช่วยกับเจ้าในการจัดงานครั้งนี้
ก็จะมีคนที่เปิ้นเอาขนมมาให้เนาะอันนี้เปิ้นเอามาให้ทั้งหมดเลยนะ
เจ้า
อ๋อเจ้า
อ๋อเจ้า
ตั้งไหนของเจ้านี่
ทั้งหมดเลย ก็จะมีผู้ปกครองอย่างเดียวกันบางคนที่เปิ้นมีลูกปกติตัวเนี่ยเปิ้นก็ต้องเอาลูกปกติไปร่วมกิจกรรมเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
อย่างไปร่วมไอ้เต้นร้องเพลงรำวงหยังเนี่ย
เจ้า
เจ้าอันแล้วก็บ่สามารถมาร่วมกับเราเตื้อได้เปิ้นก็ฝากขนมมาก่อน
อ๋อเจ้า
แล้วบางคนก็อย่างชมรมการบินเครื่องบินเล็กจังหวัดพะเยาเ
เจ้า
อ่า
ปิ้นก็ เอาขนมมาหอมเอารถถีบมาให้
มี เอาขนม รถถ
รถถีบ
สามคันี
บเฮ้ย
นี่มีรถถีบตัว
เจ้า
อาจจะเดี๋ยวจะขอไปปั่นที่หอได้กันจ้ะ กันน้อยก่ะ
กันน้อย มันกันน้อยนะ อยู่หั้นนะ สามกันนะ ก็จะมีคนเอามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่างเงี้ย ขนม เพราะว่าเขาก็จะฮู้ตังตี้จะลงมีเฟซบุ๊กตวยเนาะ ในกลุ่มของออทิสติกเนี่ย คนสนใจ๋ก็จะเอาขนมมาฮอมมาหยัง โดยตี้ว่าเฮาบ่ได้ซื้อเลยขนมนะ ฮอมหมดเลยเนาะ มีมาเรื่อยๆ ก็ดีใจ๋ เพราะเฮาจัดเป๋นปี๋แรกเนาะ ปี๋ต่อๆ ไปก็จะจัดหื้อนักกว่านี้ นี่ก็จัดง่ายๆ สบายๆ
เจ้า ดูบรรยากาศ
เจ้า
เดี๋ยวเฮาไปผ่อบรรยากาศกั๋นเลยนะเจ้า ในงานเจ้า
เจ้า ขอบคุณ
ขอบคุณเจ้า
เจ้า
ได้แหละ
เเอาละครับ แปดคนครับ ไปทางหน้าครับ หน้าเวทีครับ หน้าเวที ครบหรือยัง ครบหรือยัง
ครบแล้วแปดคน
ครบหรือยัง แปดคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ้าว พร้อมแล้วนะครับ
เราลงนี่หมดเนี่ย
เอา เซตเพลงพร้อมแล้ว ส่งแป้งมา เฮ้ย ส่งแป้งครับ ก็เริ่มทาเลยครับ
ทาแป้งครับ
เดี๋ยว ทาแป้งเอามาหน้าเองเลย
ทาเลย ทาเลย
เอาทาเลยครับ ทาเลย เฮ้ย หกรอบแล้ว ของรางวัลไป เจ็ดคน เจ็ดคน มา เจ็ดคน
น้องไป น้องไป
เจ็ดคน เอาสีมาด้วย สีมาด้วย มา
สีมาแล้ว
เอาพร้อม เพลงมา ไปแล้วครับ
เอาแป้งมา
ถือ ถือ ถือแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว ออมสินครับ ตาเลย เอาละ เอาเอา
ไปนั่งกับผม
ได้มาเลย
ความอบอุ่นของเด็กออทิสติกนี่ เปิ้นอบอุ่นขนาดที่เปิ้นเล่นกั๋นสนุกสนานเลยเจ้า
เปิ้นสามารถเป๋นพิธีกรได้ ครีเอทอะหยังได้นะ สุดยอดมาก
เพราะว่าน้องทีมนี่เปิ้นสามารถอู้ได้เขียนได้เลยเจ้า
เมื่อกี้เฮาก็เล่นเกมไปแล้ว ปาแป้ง เมื่อความสวยหมดเลย แต่ตอนนี้เฮาจะเล่นกับเกมเก้าอี้ดนตรี
เจ้า
ไปผ่อกั๋นนะเจ้า เปิ้นจะเล่นจะได
ไป ยัง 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 เอาใหม่ เอาใหม่
รู้สึกยังไงบ้างคะงานวันเด็กวันนี้
มากครับ
สนุกมาก สนุกมากนะ วันนี้ขอขอบคุณใครบ้างที่มาร่วมงาน
ขอขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับรายการของเราที่มา ไม่ต้องเสียงดังเลย ที่มาร่วมกับเรา แล้วก็ที่สำคัญ แล้วก็นอกจากนี้ทีมชาวจังหวัดพะเยาแล้วก็มาร่วมกับเราด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณชาวทุกคนที่มาร่วมกับเราด้วย และที่สำคัญแล้วก็ความสุขสมหวังและสมปรารถนา บอกว่าคำขวัญวันเด็กคืออะไรครับ
คืออะไรครับ
กตัญญูรู้หน้าที่ เป็นเด็กดีมีวินัย สร้างไทยให้มั่นคงครับ
เป๋นจะไดกั๋นบ้างเจ้า อันนี้น้องทีม
เจ้า สุดยอด เจ้า นี่รายก๋านหยังนะเจ้า
รายก๋านแก้วดาปาแอ่ว หนึ่ง สอง สาม
แก้วดาปาแอ่ว
อันนี้ปี้หยังเจ้า
ปี้หยัง ปี้หยัง
ปี้แก้ว ดา
ค่ะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจ้า เป๋นจะไดพ่องเจ้าวันนี้
สามารถติดตามพวกเราได้ตี้เฟซบุ๊ก ยูทูบ ทีวีชุมชนเจ้า แค่พิมพ์คำว่าแก้วดาปาแอ่วก็จะปะกับพวกเราแล้วเจ้า
วันนี้ไปก่อนละเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ก้าวต่อซื่อสัตย์ตลอดกาล น้ำใจนักกีฬากล้าหาญ ให้เหมาะกับกาลสมัยชาติพัฒนา
10 ทำตนให้เป็นประโยชน์ รู้บาปบุญคุณโทษ สมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนา จะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ